สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยแวะมาชมปราสาทเมืองต่ำครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะครับ เพราะว่าศิลปะโดยมากแล้วเนี่ยก็เป็นศิลปะแบบป่าพวนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในนั้นเนี่ยนะมีรูปแบบสถาปัตยกรรมยังไงบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะไปกันครับ การเดินทางมายังปราสาทเมืองต่ำครั้งนี้ ไม่ใช่การเดินทางมาครั้งแรกของผมนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมเคยเดินทางมาครั้งหนึ่ง และหลงเสน่ห์ในความงดงาม ศิลปะอันวิจิตรการตาของปราสาทแห่งนี้ครับ ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยถือว่าเป็นเทวสถานนะครับ ในยุคที่ผู้คนบริเวณนี้ยังนับถือศาสนาพราหมณ์ลัทธิไวษณพนิกาย ซึ่งแน่นอนว่าคำว่าปราสาทเมืองต่ำเป็นชื่อที่เรียกขึ้นโดยชาวบ้านแถบนี้ในสมัยหลังเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่ชื่อเดิมของปราสาทหลังนี้ ผมเดินเที่ยวชมด้วยความตื่นเต้นตะลึงใจ และสงสัยใคร่รู้ในทุกๆสิ่งที่ได้เห็น โดยเฉพาะสัญลักษณ์บัวแปดกลีบ ซึ่งไม่แน่ใจว่าหมายถึงสิ่งใด แต่แน่นอนว่าย่อมหมายถึงสิ่งอันเป็นมงคลครับส่วนที่เห็นนี้ก็คือบริเวณโคปุระหรือว่าซุ้มประตูชั้นนอกนะฮะภายในตัวปราสาทนะครับ ก็จะมีสระ แล้วก็สระนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสระที่ ส่วนที่เห็นนี้นะก็คือบริเวณระเบียงนะระเบียงคดชั้นที่สอง นะ ถัดจากโคปุระชั้นแรก ทีนี้ชั้นที่สองเนี่ยนะก็จะมี ทางเข้าเช่นเดียวกัน นะก็เป็นโคปุระชั้นที่สอง นะถัดจากโคปุระชั้นที่สองเข้าไป นะก็จะถึงตัว ปราสาทองค์ประธานซึ่งอยู่ตรงกลางด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราเดินเข้ามาจากทางด้านหน้าทิศตะวันออก นะ ก็คือจากโคปุระ นะเดินเข้ามาปั๊บนะ ก็จะเป็นลานนะแล้วก็มีสระน้ำนะและถึงจะเดินผ่านชั้นที่สองเข้ามานะในชั้นที่สองนี้เนี่ยก็จะมีรูปหน้าบันนะ ซึ่งเป็นหน้าการ นะหน้าบันนะเป็นหน้าการแล้วก็มีลวดลายต่างๆ ถัดขึ้นไปก็มีเทวรูปประทับอยู่เหนือหน้าการซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นพระอินทร์ เราก็จะเดินนะเข้าสู่ นะประตูชั้นที่สอง นะหรือว่าโคปุระชั้นที่สองซึ่งบันไดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะชัน นะเมื่อเราเดินผ่านเข้ามา ก็จะเข้ามาถึงบริเวณ ปราสาทองค์ประธาน ซึ่งอยู่ด้านใน จะเห็นว่าปราสาทองค์ประธานนั้นเนี่ยนะจะ บรรณาลัยเนี่ยก็คือ บริเวณหรือว่าส่วนอาคาร ที่ใช้เก็บคัมภีร์โบราณหรือว่านะคัมภีร์ที่สำคัญต่างๆก็เรียกว่าบรรณาลัย นะซึ่งในตัวปราสาทเนี่ยก็จะมีบรรณาลัยอยู่สองหลัง นะอยู่ด้านหน้าปราสาท ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยก็มีทางเข้านะมายังใจกลางปราสาทเนี่ยทั้งสี่ทิศ นะครับ แล้วก็มีสระน้ำนะเป็นรูปตัว แอล เนี่ยล้อมรอบ นะซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างนะจากที่อื่น
หนึ่งสองสาม
คือส่วนบริเวณใจกลางปราสาทนะจะเห็นร่องรอยการบูรณะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการสร้างปราสาทเนี่ยก็จะใช้หินทราย นะซึ่งนะนี่ก็ก็จะมีการตัดหินทราย นะก่อเป็นตัวปราสาทส่วนฐานเป็นศิลาแลง นะส่วน องค์ปราสาทเนี่ยก็จะเป็นอิฐ เริ่มนับนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะแล้วก็มีปราสาทองค์กลาง การเดินทางมายังปราสาทเมืองต่ำในครั้งนี้ ทำให้ผมเห็นว่า ปราสาทแห่งนี้ ยังคงเสน่ห์และมนต์ขลังไม่เสื่อมคลายครับ แม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงไป เป็นร้อยปีเป็นพันปี ความงดงามศิลปวัฒนธรรมก็ยังโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ปราสาทแห่งนี้ ก็ได้แสดงสัจธรรมให้เราเห็นว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยรุ่งเรือง ปัจจุบัน เป็นเพียงร่องรอยของอดีตกาล ที่ไม่สามารถหวนกลับไปได้อีกแล้วครับ